มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาอวดความสามารถคุณพ่อนะคะ นี่พ่อใหญ่นะเฮาเก่งทุกอย่างเกี่ยวกับเกษตรนะคะ นี่สังเกตบ่ค่ะ ทุเรียนเฮาต้นมันหายไปไส <laughs> ต้นมันบ่งามนะคะ เหลือแต่ต่อมันค่ะ ตัดต้นมันออก เหลือต่อมันไว้ ต่อมันแตกแหนงขึ้นมาใหม่นะคะนี่ แตกขึ้นมาใหม่ มันจะเป็นทุเรียนบ้านนะคะ เพราะว่าเราตัดต้นที่เราเสียบยอดเป็นทุเรียนนั่นก้านยาวมาออก เหลือแต่ต่อที่เป็นทุเรียนบ้าน มันใหญ่ขึ้นมาหากมันยังดี แต่ว่าต้นมันพัง นี่ มันจะเหลือเป็นแตกขึ้นมาเป็นทุเรียนบ้าน ในเมื่อมันเป็นกิ่งทุเรียนบ้านขึ้นมาแล้วเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเป็นหมอนทองอีกบัดนี้ เราก็เลยเอายอดหมอนทองมาเสียบนะคะ เบิ่งนะคะ ความสามารถของพ่อใหญ่นะ เสียบให้มันเป็นหมอนทองได้จั่งใด